เอาเราจะต่อให้พี่ตองโดยการที่เราจะไม่ใช้อันติ อันนี้เป็นการให้เกียรตินะเรา
เฮ้ยเราต้องอัพอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนต้องอัพอะไรอ่ะ
ประมาทเขาไม่ได้นะผู้ชายคนนี้เนี่ย เอ้ย เอาเลิกแล้ว
เฮ้ยเกินไปปะ เดี๋ยวดีหิวไปเปล่า <laughs> หิวไปหรือเปล่า
ยังไม่อันติเลยเสียชีวิต แน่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  ขนาดอยู่เฉยๆเนี่ยมันแตะอ่างเราเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเราต่อให้เราไม่ฆ่าเยอะขอฆ่า12ตัวพอ
เฮ้ยเราต้องอัพอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นดิ เฮ้ยทุกคนต้องอัพอะไรอ่ะต้องอัพอะไรอนาคต
ประมาทเขาไม่ได้นะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาร้ายกาจนะเราเคยแพ้ฟอร์เรนเขาแล้วนะ เอ้ย เอาเลิกแล้ว บอมตีไอคลิปแล้ว
เฮ้ยเกินไปปะเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
จะดีเหรอ ดี ฆ่า12ตัวเลยนะ โอเค โอเค
เราต้องออกไอ้นี่เหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยว ดิหิวไปเปล่า <laughs> หิวไปหรือเปล่า
ยังไม่อันติเลย
โอ้ไม่ได้
สี่ตัวแล้วอะอะไรนะเพิ่งจะสี่ค่าเท่าไหร่นะ12โอเค โอเค โอเค โอ้ เงี้ยวเงี้ยวเราเต้นรอสาวบางโพนะก็จริงๆตึ๊ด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  เอ้ยมาเก็บเลือดด้วยไม่ธรรมดาน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ได้เลยเฮ้ยได้จะหนีว่ะเราต้องออกของอะไรอ่ะ จะมีซีเรียสเหรอ บอกมาสิ
เสียชีวิตโดย execute เอ้ย เอ้ยเขาอาจจะอ่อนให้ก่อนนะเอาจริงตอนท้ายเกมก็ได้ใช่ พี่ต๋องประมาทไม่ได้นะเราเคยเล่น1-1กับพอเล่นกับพี่ต๋องนะพี่ต๋องโดนฆ่าไป12ตัวนะแต่พี่ต๋องจบบ้านเราเลย เราตายตัวเดียว เราตายตัวเดียวพี่ต๋องจบบ้านเราเลยเว้ย
โอ้ไม่ได้ เดียว เหมือนเอาผมมาฆ่าชัดๆเลย อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ตายอยู่ดี มันคือบางคักแต่วะจักรูดอหย่างก็บ่รู้เมีย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาประมาทไม่ได้นะเอาจริง หลบแบบดิจิตอลเดินไปส่งบ้านจะเดินไปส่งบ้านเก็บเลือดเหรอ จะเดินไปส่งบ้าน <laughs> จะเดินไปส่งบ้านเอาเร็ว <laughs> เอาเดินไปส่งบ้านเอา ไม่ธรรมดาเสียชีวิต เฮ้ยถ้าเรา1-1โอเมก้าเราอาจจะแพ้เขาก็ได้นะ เสียชีวิตโดย Execute
ผม เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> หลอกให้ตายใจว่าจะหลอนแล้ว
แดงได้ คือเขา
แน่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  ขนาดอยู่เฉยๆเนี่ยมันแตะอ่างเราเนี่ยอ้าว โอ้ยเสียชีวิตโอ้โหจบบ้านเราเลยนั่นน่ะทุกคน พี่จ่องแม่งร้ายว่ะ พี่จ่องแม่งร้ายว่ะแบบนี้อีกแล้วอ่ะโอ้โหแพ้พี่จ่องอีกแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยเราแพ้เกมแรกเลยนะเนี่ย เราแพ้พี่ต๋องได้ยังไงก่อน
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยนะ